เสาร์ นะต้นเดือน นะเราก็ มาปฏิบัตินะในวันเสาร์วันอาทิตย์ นะทุกๆเดือน เพราะในเดือนเดือนหนึ่งเราจะไม่มีเวลาว่าง ในการปฏิบัติได้เต็มที่ แต่เมื่อถึง วันเสาร์ต้นเดือนเราก็มารวมกัน ที่จะมาศึกษา ในเรื่องจิตของเรา นะเพราะทุกคนเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ย ก็มีขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งจิตเนี่ยก็มายึดเอาขันธ์ห้านี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละก็เป็นเราของเรา เราเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้อะไรแล้วตั้งแต่เราเด็กๆนะเราก็มีว่ารู้สึกนี่คือเรา เป็นเราพ่อแม่ก็ตั้งชื่อให้มา ถ้าใครเขาเรียกชื่อนี้ นะเช่นมาเราชื่อกอ ถ้าใครเรียกว่า นายกอหรือว่านางขอ เราก็จะรู้สึกว่าเรียกเรา เรียกเรา ตั้งแต่เล็กๆเรารู้ความขึ้นมานั่นแหละความเป็นตัวเป็นตนมันก็ มีความรู้สึกอยู่ในใจแล้วเพราะเมื่อร่างกายนี้มันเจ็บมัน ทุกข์ทรมานอะไรร้อนเกินไปหนาวเกินไปแล้วก็เราร้อนเราหนาว ทั้งนั้น นะ อันนี้ เป็นพื้นฐานก่อน แต่เมื่อเราได้เรียนรู้ขึ้นมาตามระดับ ในเบื้องต้นพ่อแม่ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดี นะ ท่านก็จะได้อบรมเราอยู่ในเรื่องของศีลธรรม ศีลธรรมความดี มีการให้ทานมีการเสียสละ หรือมีศีลห้า ในวันปกติมีศีลแปด นะในวันพระ ในวันที่เราตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ คือเราก็จะวางภาระ วางหน้าที่ทั้งหลายที่เราได้ทำมาตลอดทั้งเดือนเลยเนี่ยนะมันเป็นภาระ อันหนักเหมือนกัน เพราะเราก็ต้อง ศึกษาเราก็ต้องเล่าเรียนก็เป็นภาระอันหนัก เมื่อเรามาทำกิจการงาน นะก็เป็นภาระอันหนึ่ง ที่เราจะต้องทำอยู่เพื่อหาเลี้ยงขันธ์ห้านี่แหละ นะเพราะเรามีรูปขันธ์นี่รูปขันธ์นี้ ถ้าไม่ได้อาหาร ก็เกิดความทุกข์เกิดความทรมานอาหารน้อยเกินไปก็ทุกข์ทรมานแล้ว นะเป็นโรคอย่างหนึ่งเหมือนกันชิคชาปรมาโลภาสังขาราปรมาทุกขา คือความหิวนี่เป็นโรคอย่างยิ่ง นะ สังขารนี่มันเป็นทุกข์ ความหิวนี่เป็นยังไงล่ะเราหิวอาหารก็ดีนี่ ถ้าเราไม่รับประทานเช้านี้ เรายังไม่ได้รับประทานอะไรมาเลยก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องรับประทานละ ถ้าไม่รับประทานก็จะมีความทุกข์ทรมานน้ำย่อยออกมาย่อยกระเพาะของเราเองนี่ นะมันจะเกิดการแสบท้องทุกข์ทรมานทีเดียว ไม่ได้ดื่มน้ำก็มีความทุกข์ขึ้นมาอีก สังขารา สังขารนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นก้อนทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ นั่งนานๆยืนนานๆเดินนานๆทำงานหนักก็มากเกินไป นะสังขารนี่มันเป็นทุกข์ แต่เราก็ต้อง ศึกษาเราเรียนก็เป็นทุกข์อีกต้องคอยจดคอยจำคอยท่อง นะคอยสอบให้ผ่านขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ตลอดจนทำหน้าที่การงาน เป็นลูกน้องก็ทุกข์อย่างหนึ่ง พอตำแหน่งเราสูงขึ้นอีกเราก็เป็นหัวหน้าเขาขึ้นมา ก็ต้องบริหารจัดการก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่งอีก เห็นไหมไม่ใช่ว่าจะ พ้นทุกข์ไป ตราบใดที่ยังมีสมมติอยู่ตราบใดที่จิตของเรายังยึดถือสมมติอยู่นั่น ยึดว่ามีเรามีของเราอยู่นั่นแหละนะถึงเราจะเป็นยังไงอยู่อย่างไรก็ตาม จะเป็นจะรวยจะจนจะมียศถาบรรดาศักดิ์มากมายอะไรนี่แหละ นะแต่ถ้าเกิดยังมีเราอยู่นะ เกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ยังมีอยู่เนี่ยใจของเรายังเป็นทุกข์ นะองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทราบดี นะถึงในเรื่องของความทุกข์นี้พระองค์ก็หาทางออกจากความทุกข์ได้จนพบแล้วว่าหนทาง ที่จะออกจากทุกข์ได้ทางจิตใจเนี่ยก็คือจิตใจที่ไม่มีอุปาทาน ต้องถอนอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ออกไปจากใจ อุปาทานนี้เนี่ยมันจะเกิดภพเกิดชาติเกิด ตัณหาขึ้นมาแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอีก ตัณหาก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา เกิดความทุกข์ขึ้นมานั่นเองนะถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม นะเราก็จะต้องมีความทุกข์อย่างนี้เรื่อยไป จนร่างกายนี้มันแตกมันดับไปนี่แหละอ่ามันแตกดับไปแล้ว อืมดับเฉพาะร่างกายนี้ นะขันธ์ห้านั้นก็หมดไปแล้วแต่ว่า จิตเนี่ยมันยังไม่ดับหรือไม่สูญไปเลย สมัยพุทธกาลก็มีความเชื่อ ตายแล้วก็สูญไปเลย <coughs> ตายแล้วก็สูญไปเลยไม่มีการมาเกิดอีก นะเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรก็ทำ <coughs> เพราะมันสูญไปแล้ว บางคนก็เชื่อว่าตายแล้วเกิดที่เราเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดอย่างนี้ตลอดไป สัตว์เกิดเป็นสัตว์ก็เกิดตลอดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่เรียกว่าความเห็นที่มัน เออไม่ถูกต้องมันสุดโต่งว่างั้นน่ะ นี่พระพุทธเจ้าก็มาตรัสถึงว่าคนเรานั้นน่ะ ตายแล้วเกิดแต่ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรม เมื่อมีกิเลสก็เกิดการทำกรรมขึ้นมา เมื่อทำกรรมก็มีวิบากของกรรมเกิดขึ้น เมื่อวิบากของกรรมมีแล้วก็เกิดให้ก่อให้เกิดกิเลสอีก มันจะหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เรียกว่าวัฏฏะสงสาร นะวัฏฏะวน นะวัฏฏะวนก็คือการเวียนว่าย ตายแล้วก็เกิด เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อคนเราเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้อยู่ตลอดไป ร่างกายเจริญเติบโตเรื่อยมีอายุขึ้นไปเรื่อยๆอ้าววันหนึ่งก็ตาย ตายแล้วจิตนี่จะต้องไปเกิดอีกแล้ว นะเพราะว่าทำกรรมเอาไว้ นะถ้าทำกรรมดีแล้วก็ช่วงสุดท้ายของจิต คิดถึงความดีด้วย นะตรงนี้เราก็จะไปเกิดที่ดีก่อนเราเรียกว่าเป็นสวรรค์นะก็มาด้วยกันทั้งหกชั้นตั้งแต่ว่านะชั้นแรกๆจตุมหาราชิกาขึ้นไปนั่นนะนะเป็น ดาวดึงส์นะเป็นชั้นยามาชั้นดุสิต แล้วก็สูงขึ้นไปเป็นชั้นของผู้ที่ได้ฌาน แต่ว่าตายนอกฌานก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราบำเพ็ญคุณงามความดีนี้ นะสั่งสมเอาไว้ นะผลสุดท้ายเราจะต้องต่อสู้ ต่อสู้กับความคิดความนึกความปรุงความแต่งของใจของเรานี่ในสุดท้ายจิตสุดท้ายก่อนจะตาย ถ้าจิตสุดท้ายก่อนจะตายนี่เกิดเศร้าหมองล่ะเราทำความดีมาตลอด นะทำความดีให้ทานสมาทานศีลตลอดแต่ตอนที่จะดับจิตสุดท้ายไป <coughs> แล้วจิตของเรา เกิดความ เศร้าหมอง นะเมื่อเกิดความเศร้าหมองนี่น่าจะเป็นไงล่ะ นะท่านว่า จิตที่เศร้าหมองนี้ ก็จะต้องไปทุกขติ อืมไปทุกขตินะอจิตเตสังอสังกฤเถ ทุกขติ ปาติตังขา ต้องไปนู่นไปตกสู่อบายภูมินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นตรงนี้ ช่วงกำลังจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินี่นี่สำคัญทีเดียว นั้นเราจะต้องพยายามมาฝึกฝนเอาไว้ก่อน ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ร่างกายยังแข็งแรงนี่ ต้องพยายามสร้างความดีก่อนเช่นมาให้ทาน สมาทานศีลสวดมนต์ฟังธรรม เมื่อเราจะใกล้สิ้นใจบางทีลูกหลานก็ดีก็จะมาสวดมนต์ให้เราฟัง นะอิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโน เนื้อเราชอบบทมนต์บทใดก็สั่งเอาไว้ก่อนเออบทนี้เราชอบนะเห็นองค์ใดพระสัมพุทธอย่างเงี้ย เราสวดครั้งใดก็เกิดปิติ เกิดความสุขใจใน มนต์บทไหนเราก็บอกลูกบอกหลานไว้ว่าบทนี้นะ เออถ้าเกิดว่าจะสิ้นลมแล้วให้สวดก่อน สวดตอนเจ็บตอนป่วยนี่แหละมันจะใจก็มีที่พึ่งที่พิงนะเพราะตอนนี้เรานั่งภาวนาเราเดินภาวนาเรายืนภาวนา แต่ยามเจ็บแล้วป่วยนี่เรา ต้องนอนภาวนาละ นอนภาวนา ฟังธรรมะหรือคนอื่นเข้ามาสวดมนต์ให้เราฟังพระเจ้าพระสงฆ์มาสวดโพชฌังโคบ้าง สวดอิติปิโสบ้างใจของเราก็น้อมระลึกไปจะได้ไม่หลงลืมสติ เพราะเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นมาที่เราหลงลืมสติไปได้ นะจึงจะต้องให้สติกัน ให้สติกันก่อนที่จะตายเรียกว่าพุทโธนะนะพุทโธนะ เออเราก็ต้องท่องลึกในใจไว้ไม่ให้มันผิดมันเพี้ยนไปละ ถึงจะมีเวทนาขันขนาดไหนก็ต้องบริกรรมภาวนาในใจของเรา ให้ใจของเรามันสงบเป็นสมาธิตั้งมั่น อย่างน้อยให้ใจของเราเบิกบานใจเป็นบุญนั่นแหละ นะไม่ต้องถึงสมาธิมาก สบายใจสุขใจ เมื่อร่างกายนี้มันแตกดับไปจิตก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นะทั้งในปัจจุบันนี้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย <coughs> ในชีวิตจิตสุดท้ายก่อนตายด้วยก็สำคัญ เราก็ต้องระลึกถึงว่าชีวิตวันหนึ่งเนี่ย ที่เราเกิดขึ้นมา ก็จะต้องตายอย่างนั้นต้องเตรียมตัวไว้ก่อน นะเตรียมตัวไว้ก่อนเราไม่ประมาทแล้ว พระพุทธเจ้าท่านตรัสเป็นบทสุดท้ายแล้วเรียกว่าปัจฉิมวาจาและปัจฉิมโอวาทแล้วใช่ไหมหันตทานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธาติ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตสัพปัจฉิมวาจา อันนี้เป็นวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้าพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาล หาที่สุดหาประมาณไม่ได้ของสมเด็จพระศาสดาของเรา แม้พระองค์นั้นน่ะจะดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว นะก็ยังมีเมตตากรุณา ที่เตือนสติด้วยธรรมะ นะแก่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุณีบาสกบาสิกานั่นน่ะนะให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดว่า เรายังประมาทอยู่เรื่องอะไรบ้าง เรายังดื่มสุราไหม เออเรายังทำอะไรข้อไหนบ้างที่มันในศีลห้านี้ยังประมาทอยู่เราก็เลิกละ นะเพราะชีวิตมันไม่แน่นอนอย่างที่เรา เห็นเนี่ยแหละอย่างโยมแม่อาตมาก็เพิ่งจะ มรณภาพลงไปเนี่ยเนี่ยเห็นกันเลยว่ามันไม่เที่ยงนั่นน่ะเกิดขึ้นมาแล้วไปสิบสี่ปีก็ตายไปแล้วตามอายุไข ตามวัย นะที่เกิดขึ้นมาก็เป็นไปตามนั้น และพวกเราเนี่ย ก็จะต้องตายทุกคนพระก็จะต้องตายทุกองค์นะก็จะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วพิจารณาแล้วก็พยายามปฏิบัติ เออต้องพยายามทำวัดสวดมนต์นะหน้าที่ของโยมก็ให้ทานสมาทานศีลนะฟังธรรมปฏิบัติตามกำลังของชีวิตของเราเพราะเรามีหน้าที่มากมีการงานมากนะทำการงานกันถึงแปดชั่วโมงจะมีวันหยุดก็เสาร์อาทิตย์นี่แหละจะพอมีเวลาว่างบ้างก็ยังมาสนใจปฏิบัติธรรม พระเจ้าประสงค์ไม่ได้มีการงานเหมือนฆราวาสมากก็ต้องปฏิบัติให้มากทีเดียวนะทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นนั่งสมาธิเดินโยกมอย่างน้อยวันหนึ่งก็แปดชั่วโมงอ่ะอย่างน้อย นะเดินโยกมนั่งสมาธิแปดชั่วโมงนะภาวนาให้เต็มกำลังทีเดียวเพราะว่าก็ไม่ได้มีกิจธุระอะไรมากมายเหมือนฆราวาสนะมีหน้าที่งานหลักก็คือการภาวนาอันนี้หน้าที่ของพระ ส่วนฆราวาสนี้เราต้องหมั่นสร้างสมอบรมความดีนะ อะไรเป็นบุญเราก็พยายามทำทางกายทางวาจาทางใจ อะไรที่เป็นบาปกายวาจาใจก็พยายามละไปพยายามประพฤติพยายามปฏิบัติในวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ต้นเดือน นะก็เราก็มาปฏิบัติภาวนากัน นะก็ขอให้ตั้งใจ นะเป็นผู้ที่ตั้งใจจริงๆในการภาวนาเพื่อจะพัฒนาใจให้สูงขึ้นแล้วก็สร้างที่พึ่งที่พิงของเราเอาไว้ก่อนสร้างพระในจิตใจของเราเอาไว้ก่อนนะให้ใจของเรามีที่พึ่งที่พิงยามจิตสุดท้าย เราจะได้มีสติหมดจากลมหายใจไปแล้วก็จะเกิดในภพชาติที่ดีไว้ก่อน หรือว่าเราอาจจะสำเร็จในพระโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์ก็ได้ถ้าวาสนาบารมีของเรามันเต็มแล้วก็เป็นไปได้ก็ขอให้พยายามและเจริญในธรรมทุกการทุกท่านเถิด